เริ่มเงียบแล้วนะ เฮ้ย เรียบร้อยครับ เข้า scatter สุดยอด สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยกับ GHOST SPINER หรือ Ghost นักปั่นสล็อตครับ วันนี้เราจะมารีวิวเกมแจกดีครับ Cocktail Night ครับ เกมสาวาที่เรารู้จักนั่นเอง โอ้โห สุดยอด พอดีมีเพื่อนในกลุ่มอยากให้มารีวิวครับ เขาเล่นแล้วแจกดีครับ อ่า จัดให้ตามคำขอครับ แจกจริงหรือมั่วครับ เดี๋ยวลองดูครับ วันนี้มาในงบประมาณ ยี่สิบเคครับ ห้าวไม่ห้าว เดี๋ยวโชว์ให้ดูเลย ซื้อ feature ก่อนเลย หมื่นห้า เรียบร้อยหายไปหมื่นห้าแล้วครับ โยนเงินหมื่นห้าลงมาที่ feature โอ้ บ้าเจ้า เรียบร้อยเคยเอ้ย ได้คืน โอ้โห จะบ้าเหรอ แจกเกินปุยมุ้ย ควีนแตกสวยครับ ไหลไหล อุ้ย ลงน่าเกลียดนะ ลงมาอย่างนี้น่าเกลียด เฮ้ย โห ยากแล้วลายสุดท้าย เฮ้ย หยุด หยุด โอ้ยไม่โกนว่ะโห ยังแสบ ผมบอกเลย โอ้โห สาวบาร์เล่นแล้ว โอ้โห เกินปุยครับ โอ้โห เซ็งว่ะเมื่อกี้ จะได้ฟรีในฟรีอยู่แล้ว โอ้ย อ่า อะไรมันจะ โอ้โห มันก็ง่ายเกิน ตึกตึก ตึกตึก ว้า โอ้ น่าจะเด็ด แบบนี้น่าจะเด็ดครับ โอ้ ใช้ได้ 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 โอ้โห ใช้ได้ ใช้ได้ ออโต้ไปก่อนเลยสิบครั้ง จัดว่าเด็ด หลายๆแบบนี้ผมจะ ผมจะมั่วเบ็ดแล้วนะ เอ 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 สำหรับเพื่อนๆถ้ามีเกมไหนอยากให้รีวิวก็ทักมาบอกในคอมเมนต์ได้นะครับ มีโอกาสจะรีวิวให้ครบถ้วนเลยนะ เออ วันนี้วันลอยกระทงนะ โอ้ สองทุ่ม สองทุ่มเสร็จๆละ ผมคงจะไม่ได้ไปลอยที่ไหนแล้ว คงจะลอยที่อ่างหน้าบ้านครับ เดี๋ยวเปิดน้ำรองเอา แล้วก็อธิษฐานต่อพระแม่คงคาให้เรียบร้อย เรียบๆง่ายๆครับ โอ้โห เริ่มมาซื้อ feature โอ้โห บันเทิงจริงๆ ไหนดูสิ เรามาหา scatter ฟรีกันดีกว่า ว้า มาให้อยากแล้วจากไป หลายๆสามสิบครั้งอ่ะ ขออนุญาตทานน้ำนะครับ เกมนี้จริงๆก็มีเพื่อนๆเล่นกันเยอะอยู่นะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ลองเล่นดูได้ เอ้ยทำไมมันเงียบจัง ลองเล่นดูได้ครับ เผื่อจะแจกดี เหมือนจะต้องปรับ เอ้ย scatter จ้องจะเล่นคุณอีกแล้ว โอ้โห เล่นทิปครับ อืม เอาไงต่อดี เอ๊ะ ถ้าซื้อตอนนี้น่าจะโดน ยังไม่ซื้อดีกว่าครับ ลุ้น ลุ้นหมุนฟรีดีกว่า เริ่มเงียบแล้วนะ เฮ้ย เรียบร้อยครับ เข้า scatter สุดยอด สัญลักษณ์มันสีเดียวกันซ้อนกันโห ตอนแรกมองไม่เห็น โอ้ บันเทิงอย่างนี้ ทางกระดาน เบาๆ big win เบาๆ หนักกว่านี้มีอีกไหม อย่างนี้ confirm ได้เลยนะ ผมว่า เกมแจกดีครับ ไหลมา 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 ไหลมาเทมา ย่อ ย่อ ช่างรื่นเริงบันเทิงใจอะไรขนาดนี้ อืม โอ้ย ย่อ โอ้โห ย่อเบาๆครับ ที่หมื่นสองเท่านั้น สบายจุยละ อ่ะ ลด bet ลองลด bet ดู โอ้ย พอแล้วดีกว่า โอ้ เดี๋ยวจะไม่ได้ลอยกระทงกันวันนี้ เอาแบบพอหอมปากหอมคอพอ โอเค ก็เรียกได้ว่าแจกดีครับ เอ้ย เดี๋ยวผมไปขอทะลึ่งไปเล่น bet สี่ร้อยหน่อยดีกว่า สักสิบครั้งพอ สิบครั้งเท่าไหร่วะ สี่พัน โอ้ย ได้กำไรอยู่ ได้กำไรอยู่ จัดไปครับ ขอแบบ super slow ดีกว่า ก็ ถ้าในมุมมองของผม ผมว่าแจกดีครับ แจกไวด้วยครับ มาถึงต้องปั่นให้ไว ลองดูครับ ก็ใช้ได้ ถึงว่าอยากให้รีวิวจัง มันแจกดีอย่างนี้นี่เอง โอ้โห เงียบกริบ ออกเลย อ่ะ ปัด ปัดเป็น สองหมื่นห้าพันพอ อ่ะ เอากำไร ห้าพันพอ โอ้ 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 อะไรเนี่ย เงียบขนาด เอา เอา เฮ้ย เงียบเกิน เอ้ย โอเค ประมาณนี้ ก็ตามนี้นะ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าแจกดียังไงครับ อืม โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวไปลอยกระทงละ เดี๋ยวมันจะดึกเกินครับ โอ้โห โอเค โอเค ก็ถ้าชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ GHOST SPINER ไปก่อนนะ แล้วพบกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สุขสันต์วันลอยกระทง โอ่งโอ่ง